สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับครัวเตาฟืนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนทุกคนมาทำผัดหอยเชอรี่นะคะ ทุกคน มาเดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ ใส่พริกแกงลงไปเลยค่ะทุกคน ใส่พริกแกงแล้วก็พริกสดนะคะ โอ้โห บรรยากาศเช้าๆมาพบกับพวกเราทีมงานครัวเตาฟืนนะคะ ผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะคะ ทำอาหารง่ายๆตามสไตล์ครัวเตาฟืนเหมือนเดิม ช่วงนี้ก็จะเป็นเมนูหอย ใส่หอยลงไปเลย ทำเอง ถ่ายเอง <laughs> ภาพก็จะสั่นดุกดิกดุกดิกหน่อยนะคะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ หอยเชอรี่ก็เอาไปต้มแล้วก็มาล้างทำความสะอาด แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ จะได้เข้าเนื้อเข้าน้ำลมแรงแรงเติมน้ำเปล่าเข้าไปนิดหน่อยนะคะทุกคน พอดีเมื่อกี้เติมน้ำไปแล้วไฟแรงดีจังหอยเราต้มสุกมาแล้วนะคะ เราจะไม่ผัดนานนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาปรุงเครื่องกันเลยค่ะ ใส่รสดีลงไป ใส่ผงปรุงรสลงไปนิดหน่อย ตามด้วยซอสฝาเขียว แล้วก็น้ำปลาค่ะ อันนั้นอะไร
น้ำตาล
ใส่น้ำตาลนิดหน่อย แป้งหวานพี่ล่ะ <laughs> ตามด้วยแป้งหวานหนึ่งช้อนเบาๆ แซ่บแน่นอนค่ะทุกคนเมนูนี้ ถ้าเป็นหอยขมก็ยิ่งอร่อยเลยนะคะ หอยจูบอะ อือหือ อีกที รู้สึกว่าไม่ค่อยหวาน เพิ่มน้ำตาลอีกนิดนึง เมนูผัดหอยนี่ให้มันออกหวานนิดๆนะคะ ตามด้วยโหระพาลงไป แซ่บแน่นอน ช่วงนี้อากาศเย็น อยู่ทางนู้นก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน ด้วยความหวังดีจากทีมงานครัวเตาฟืนค่ะ อยู่ทางนี้เขาค้อเพชรบูรณ์ อุณหภูมิ เก้า องศา ลมหนาวลมเย็นทุกวันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวตักใส่จานให้ดูนะคะ ผัดหอยของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า พร้อมทานแล้วนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องครัวเตาฟืน ขอขอบคุณที่ให้เกียรติเข้ามารับชมช่องน้อยๆของครัวเตาฟืนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ